ควันหลงจากประเด็นศึกเลือกตั้งกาฬสินธุ์ไข่มุกเพื่อไทยแลนสไลด์ชนะเสี่ยโด่งจากปรากฏการณ์ดังกล่าวคุณวีระสมความคิดได้ออกมาวิเคราะห์ผ่านทางสื่อโซเชียลยิ่งแรงแลนสไลด์และเพื่อไทยชูอุ๊งอิ๊งเป็นแคนดิเดตนายกจะยิ่งเพิ่มแรงกดดันให้กับหัวหน้ากบฏประยุทธ์ จันทร์โอชาต้องรีบตัดสินใจว่าจะสกัดอย่างไรข้อแรกยุบสภาแล้วรัฐประหารเงียบโดยอ้างสถานการณ์ขัดแย้งทางการเมืองอย่างรุนแรงเพื่อเป็นเหตุอ้างอยู่ยาว 2. สร้างสถานการณ์ให้เกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงจากกรณีนายก8ปีไปต่อไม่ได้แล้วให้ทหารทำการรัฐประหารอีกครั้งแล้วอยู่ยาวไม่ให้มีการเลือกตั้งเอาแบบพม่าโมเดลหรือว่า3... #ลุ้นระทึก